การที่ได้ไปเที่ยวดอย สัมผัสหมอกชิวๆ ใครว่ามันจะไม่ดีล่ะครับ ไม่ไม่มี
บ้านมีค่าเข้าเพื่อ
แต่ทำไมพวกเราตอนกลับต้องมาเจอทางแบบนี้ โอ้โหมีแต่ขี้โคลนขี้ดินเต็มไปหมดนะ รถใครจะพัง ใครจะเละใครพร้อมเสพแล้ว กดไลค์แล้วไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกันที่ดอยปุยนะ หน้าฝนครับ ดอยปุยหน้าฝนนะคือ ผมเนี่ยเคยไปมาสองรอบแล้วแต่ว่า ไม่เคยจะเจอหมอกเลยเว้ย ผมไม่รู้มันทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะผมไปช้าก็ได้นะ แต่ว่ารอบนี้ผมออกตั้งแต่เก้าโมงนะครับ แล้วก็อยู่ช่วงหน้าฝนด้วยบอกเลยว่าเจอแน่นอนรู้จักเมฆข้างหลังนะ เมฆข้างหลังนี่คือ <laughs> มันทำให้ผมมีกำลังใจรอบนึงนะ แต่อยู่ที่ว่าวันนี้ฝนจะตกไหม <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมรอเพื่อนก่อนนะ เพื่อนผมจะมาอีกสองคนนะครับ
หนาว แล้วทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง พัฒปัญญา
โอ้คุณดูดูมัน คุณดูดูมัน ชิวชิวแล้วเหมือนกันไหมวะ กูบอกแต่งตัวชิวๆ <laughs> เดี๋ยวผมรอแจ็คกี้อีกคนนึงนะ เดี๋ยวแจ็คกี้มาเดี๋ยวก็จะออกละ
A few moments later.
เห็นไหมครับ โอ้โห ไอ้ยไม่ผมรู้กุญแจรถมา เขาไม่ถึงสไตล์มันจริงๆว่ะ
ครับ วันนี้ครับ เราจะไปเที่ยวดอยปุยกันนะครับ โดยเรามีเพื่อนกันอยู่สามคนเราไงต่อ ดูที่ว่าจะสนุกหรือไม่เราติดตามกันครับ
ไป อ่าพอดีทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวผมไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ว่าแจ็คน่าจะถ่ายอยู่นะเออ หวาดเสียวจริง ตรงนี้เป็นจุดแบบที่พัก ที่พักชมวิวนะครับ ถ้าเรามองไปก็จะเห็นเป็นวิวเชียงใหม่นะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่เลย ตอนนี้ผมเริ่มหวั่นแล้วว่าผมจะเจอหมอกไหม
ว่าเขาก็ต้องใครจะกิ้งลงดอยได้เร็วกันนะฮะ
มึงกิ้งคนเดียว <laughs> มึงกิ้งคนเดียว
คนแรก
พาเดี๋ยวเรือกันต่อ ตอนนี้ ปัญหาผมนะครับน้ำมันจะหมด
เสียงลิงเสียงลิงเสียงลิง
ใช่ นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะคุณดูใครที่มาดอยปุยนะ อ่ะ
มันก็ไปก็ไปดูไง
ดู ไม่ ไม่มี
บ้าถ้าเข้าเพื่อน
เช็ด
ตัดออกตัดออก โชว์มาแม่งแค่เดียวกันเดียว
ไปไปอย่ามืออ่ะเราอยู่ป่าต้องทำเสียงอะไร เอางี้มา ตามมึง เชี่ยโคตรขาว อะไรแบบแสงโคตรสวย
เราไปกันต่อเลย
เฮ้ยถึงแล้วคุณดู อันนี้จะชมวิวนะเชี่ยคุณดูตอนนี้ผม มองคนเชี่ยหมอกจริง โอ้ย
ไปครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันไป
ตอนแรกกูก็ไม่ได้คิดมันจะเป็นแบบนี้นะ
จริงๆมันต้องสูงกว่านี้บ้างถึงจะเห็นแบบ
ใครใครเปิดไฟวะ คือแต่ก่อนมันจะมีหมู่บ้านตรงนี้นะคนดูแต่ว่าตอนนี้ หมอกทึบหมด
อะไร
โชว์ เฮ้ย
ไม่มีเลย
มาตรงนี้ดิมาตรงนี้มันไม่เห็นตอนนั้นแสงเยอะลองดู โอ้ยแจ็คมีแต่กิน เฮ้ยมันมี
มีมีมี
ที่มึงหนาวไหมเนี่ย
เฮ้ย มึงหนาวเหรอ
เออ
อะไร
หนาวเนี่ย
มึงหนาวเหรอ
หมาเหี้ยอะไร
เฮ้ยผมก็มี
ทุกคนเหม็นมากครับเหม็นมาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไปอีกได้อยู่นะ
นอนบ้างไหมเนี่ย
อันนี้แข็งเหรอ
ไปนู่นไปนู่น เฮ้ยหมานำทางว่ะคุณดูไกด์ไกด์ไกด์ ไกด์ไกด์ไกด์ เฮ้ยคนดูหมอกเยอะจัด โอ้ my god ลื่นลื่นเฮ้ยโบลื่นเด้อเฮ้ยโบ โบระวังลื่นโบระวังลื่น โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คอมพีทว่ะไม่คิดว่าจะเจอ
เยี่ยลง
เชี่ยลมโคตร
อุ้ยฟังเสียง
เป็นนะ
คุณดูฟังเสียง
ตกอะไรเนี่ย
ลมลมเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย มา
เฮ้ยฝนตก
ชี
ต้องซื้อสามตา
ไปไหมพี่
มันก็เป็นลานโล่งๆใช่ปะ
มันมีวิวให้ดูไหม
มีวิวอยู่แต่ว่าหมอกมันเยอะนี่ไม่รู้จะเห็นไหม
โบ้เอ้ย
ไปต่อไปต่ออ่า
ไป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  อันนั้นอ่างแก้วเหรอวะ มือจัดอะ ข้างบนนี่มีเหลือตอนนี้คือเหลือแค่หมู่บ้านใช่ไหม
หมู่บ้านแล้วก็มันสามารถลงห้วยตึงเฒ่าได้
ลงห้วยตึงเฒ่าด้วย
แต่ว่าทางมันแบบว่าสนุกนะเว้ยเฮ้ยสนุกนะเว้ยเชื่อกูไหนๆก็มาแล้วเว้ย
เออ
เดี๋ยวกูถือกล้องให้
เออ น้ำมัน นิดนึง
กลัวเพื่อนอย่าไปกลัวน้ำมันอ่ะ
อย่าไปกลัว
พี่ไหนๆก็มาแล้วอะไร
ว่าดามลงไหวเหรอ
โอ้มันลงได้หมด
ลงได้แหละแต่ว่ามัน ตกนี่ไม่เป็นร่องเหรอลงยากเปล่า
กูต้องล็อกข้างๆดิแจ็ค
พูดเหมือนง่ายเออเข้าหมู่บ้านไหนปะ
อ่าตอนนี้ฝนเริ่มตกครับไป
โอ๊ตไปแล้ว
ต้องรีบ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  ต่อไปต่อไปเราจะไปไหน
เราจะไปทางห้วยตึงเฒ่านะครับ
ออฟโรด ออฟโรด
ทางลง
โอเค
ซึ่งมัน adventure มากครับ
โอเคครับต่อไปเราจะลุยแบบ
คนรับกรรมเยอะอยู่
ลุยแบบ ทางลุกลี้ลุกลังนะเดี๋ยวขออนุญาตแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะ
โอเคครับตรงนี้เดี๋ยวเราถ่าย before ก่อน ไปแจ็คขอดูตอนนี้ ในไม้มา นี่นะครับ นี่ครับย่าโอ้ยมงคลเสื้อขาว
มึงพร้อมยัง
ไปดาม โอเค
เฮ้ยมึงดึงรถดิ
ภาพต่อไปผม
ดึงคนเยอะเลย
ไป
ไม่ดึง
เคปะ พร้อมฮะ
ดึงกูก่อน
โอ้โหคือกูก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
ทั้งทางกูว่า มีล้มอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ล้ม ต้องมีไม่ไอ้ดาวก็ไอ้พัดอะสักคนที่จะตอน
ไอ้พัดมึงอ่ะล้มแน่
เฮ้ยมึงดูถูกกูเกิน
ขอเยอะปะ
พร้อมยัง
ไปลุย อืม อะไร
เหี้ยขาก็เจ็บให้กูลงอีก
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโย่เฮ้ยโย่เบบี้
ดามันก็ลงเลยอย่างเงี้ยพ่อมึงอ่ะ
ได้
หมูวะ ย้ายหน้าเลย กูพาสาวมาเที่ยวนี่ดีกว่า
ชิบหาย
มันเลิกกับมึงแน่ไม่ใช่กูดิ
เออ วันเดียวขอเลิกกับมึงอ่ะ เออ รถฟรีรถฟรีฟรี โอ้โห ว้าวว้าว
เหนื่อยว่ะเหนื่อยจริง
ไปแล้วกลับทางเดิมไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เมื่อ
ไอ้เหี้ย มึงดูดิ ล้อมีแต่โคลนไอ้เหี้ย เอ้ย เชี่ยทางแม่งอันตรายเกิน
ยัง
เฮ้ยข้างหน้ามันทางเหี้ยปะ
ก็ไม่
ทางเหี้ยอะไรเหี้ยทั้งทาง
โอ้โห ไอ้ดาม ไอ้ดามล้มไอ้เหี้ย เฮ้ยคุณดูดามล้มมาคุณดู
กับตาย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไปได้ไปได้
โอ้มันลงได้หมด
อาร์ ไอ พี ล้อหน้าไอ้เหี้ย ล้อหน้าปิดการใช้งานชั่วคราว
กูกลัวล้อหลังกูปิดการใช้งานเหมือนกัน
เป็นไงล่ะครับ adventure ไหมล่ะมึง
Yeah มันมันมัน
adventure อาร์ ไอ พี ล้อหน้าไอ้เฮ้ย
ยังไม่รถกูเหม็นไหมเลยเมื่อกี้
มึงเป็นสายพานเลย
ใช้สายพานไม่หรอ
มึงกับโซ่รถมึง
มันมีเชือกอยู่นะเว้ยเมื่อกี้
อ้าว adventure adventure
นะครับทุกคนโอ้ย เยอะมากนะฮะ กูว่าแม่งขับลงน้ำอ่ะน่าล้างง่ายสุดละ มันยาสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
เอามากูเอากูทำไม กูเที่ยวดอยปุยก็ดีละ
เกิดเหตุ accident นะครับ
อะไรนะอะไรนะ
accident
ยังไง
ชิบหายเลย ล้อหลัง
ดึงมันดึงไอ้แจ้งดึงมาข้างหลัง
อะ
ยังไปข้างหลัง
แน่นไง
ดูดิเป็นไอ้เหี้ยเนี่ยติด ติดแน่น
อ่า เฮดท็อป
แล้วมึงเอามาใส่น้ำเหี้ยตีกู
เหี้ยเหรอกูจะทำไงดีวะ ถ้าแบบนี้แม่งถึงสายแน่เลยว่ะ
ทำไมวะ
ถึงสายนี่คือ
เอาไม่เอาให้ถึงพอ
เออ
เอาให้ถึงพอ
ตอนแรกกูนึกว่าไอ้นามจะลำบากสุดนะเว้ย เฮีย เซ็กลำบากสุด
พีเซ็กปีศาจ ไปดามครับจัดเลย ตอนนี้กูว่าไอ้ดามแน่ๆไม่ใช่ดามไม่ใช่ดามไม่ใช่ดาม
ไอ้ดาม เอ้ย ไม่ใช่ดามแต่กูเนี่ยไอ้ควายอะ โหยเฮียเอ้ยยาวจริง เฮียขาตี ไม่ปักอ่ะ เออ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับ ตีก็เจ็บก็จะไปเรื่อยๆ เราสู้ เพื่อเธอเธอไหน
เหี้ยแล้วทำไมหาง่ายจังวะ
ไม่รู้มันน่าจะหนักแล้วมันทับไง เอางี้ไปก่อน
เนี่ย กระจกไปให้มานะเพื่อน
โดนด่าไอ้เหี้ยให้มัน
นะครับ เอ้ยเอ้ยพัด
เออกูไหวกูไหวแจ็คกูไหว อยู่กูมึงรอดแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เอา
เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยว่ะ
เบรกตีนของจริง
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย ว่าไม่ล้มแจ็คไม่อยู่กูมึงรอดแน่นอน จริงๆเราควรกลับทางเดิมแต่แรกเลย adventure มึงอะเป็นอะไรเหี้ย
อันนี้ก็แอปเกินเหี้ย ไอ้พัดไอ้พัดเฮ้ย ถ้ามีปูนอย่างนี้แสดงว่า
ลื่น
เออมันลื่นไอ้เหี้ยมึงดูดิโคตรน่ากลัว เหี้ยน่ากลัวจริง
เฮ้ยน่ากลัวนี่นะครับใครที่แบบว่าอยากฝึกขับมอไซค์นะคุณต้องฝึกบนไม้กระดานอย่างนี้ก่อนนะครับคุณไม้ฝึกไม้กระดานมันเอาไว้ใช้ทำอะไรเอาไว้ใช้อย่างนี้นี่เอง
ไอ้เหี้ยนี่ก็โหดเกิน
ไม่มีพลาด
ตกนี่คือกากเลยนะ
เออไม่ตกหรอกฮะ
แบบขี่ยึดเลยโดนยึดเลยนะไอ้เหี้ยมันยาวยังวะ
เออยึดเลยยึดเลย ไอ้ดามตก
อ้าวเหี้ย
ไอ้ดามมึงโดนยึดใบขับขี่นะเว้ย
เอ้ย มันใกล้สวนบ้านคนเอาเหี้ย
เฮ้ยกูต้องเปลี่ยนว่ะ กูต้องเปลี่ยนช่อง
มาผิดทางวะพัด
ไปถามเหรอ
จริงเหรอ
กูว่ามันไม่น่ามีทางไปมึงก็ดูดิ โอเคครับตอนนี้ หนัก หนักกว่านะ หนักกว่าคือหลงนะคนดู หลง ในป่าตะตะกี้ไหนว่าแมปเราเลยมาไกลไหม มันมีทางลงไปหรอ
อันเมื่อกี้นี่คือแบบลงคือแบบ
เมื่อกี้เราก็ลงดูไม่สุดนะเว้ยพัด
ไปโผล่บ้านใครไม่รู้คนดู
อึ๊บ เอาเอาลงไปข้างล่างได้ไหม เดี๋ยวแบบเผื่อรถเข้ามาเงี้ย
เออได้อยู่ บุญยัง เฮ้ยพาหลุด เออกูเอาผ้าเสียบ ได้ไหมเอาผ้าเสียบ
นี่ครับตอนนี้คือ อันนี้ล้มนะครับอันนี้ล้อดินติดล้อ ส่วนผมนะครับนี่ ว้าว <laughs> โอ้โห เรียบร้อย <laughs>
เออซื้อน็อตใหม่เปลี่ยนให้
เออนี่ไงนี่ไงอันนี้อันนี้
รถเปลี่ยนหมด โอ้ยเฮียแม่งน่ากลัวว่ะทางเนี้ย ทุกคนใจเย็นนะครับ
เฮ้ยนู่นเห็นเห็นเห็นพื้นแล้วเห็นพื้นแล้วเว้ย้
เย วิวสวยวิวสวย
สวย
วิวละ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาถ่าย after กันนะ แว แนว แว แนว โอ้โห โอ้โห
ไม่ไม่ต้องไปโฟกัสตัวนี้กระจกกระจก
เฮ้ยนี่มึงเพิ่งล้างไปดิเนาะ
แล้วขาตั้งนี่มันทำอะไรครับ
ก็ละ
ดูกระจก กระจกหาย
กระจกค่ะรถผมครับ อื
น่าจะใช้เปลี่ยน
ม อินเสิร์ตโคตรเชี่ย ปั๊ม โอเคครั้งเดียวพอนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ วันนี้สนุกกันไหมถ้าไม่สนุกตอนนี้คืออัปเดตรถผมนะตอนมานะดีหมดนะครับตอนนี้ไอ้ขาตั้งนะครับขาตั้งพัง อ่าโซ่ยานนะครับ ยางแตก รถดาวนะครับรถแกนนะกระจก กระกระจกหัก เบรกเบรกเบรกแตกเบรกหลังแตก เบรกไหม้ ถ้ารอบหน้าอยากให้ไปที่ไหนครับคอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวว่าบ๊ายบายครับเจอกัน
ตลก
อ่าจุดจบ สุดท้ายก็ต้องมาจบที่ ล้างล้างรถ
ล้างรถ
โอ้ยกูจะรั่ว ไปครับ รอบนี้พอรอบเดียวพอ รอบหน้าอยากให้มีอีก
เราหน้าแม่ใจครับ